สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่ผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ตลาดทองคำนะครับพร้อมด้วยข้อมูล Data ดีๆไปด้วยกันครับว่าหลังจากที่สัปดาห์นี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเบรกแนวต้าน 3365 ไปไม่ได้นะครับภาพรวมจะเป็นอย่างไรต่อนะครับแล้วก็นะครับเส้นตายการเจรจาการค้าระหว่างอเมริกานะครับผมกับประเทศคู่ค้าเนี่ยที่มีในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้นะครับหลาย factor นะครับมองอย่างไรต่อตลาดทองคำนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพีระพงศ์จะสรุปให้ฟังครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง
สรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับราคาทองคำเนี่ยถือว่ามีความผันผวนในระดับหนึ่งเลยนะครับเราจะเห็นว่าในวันจันทร์เนี่ยนะครับราคาทองคำแท่งเนี่ยถูกขายออกเพียงบาทละ 50,000 นะครับ500 บาทเพียงเท่านั้นนะครับระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็ทยอยปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นจุดสูงสุดของสัปดาห์อยู่ที่ระดับประมาณ 51,400 บาทในวันพฤหัสที่ 3 กรกฎาคมนะครับก่อนราคาทองคำเนี่ยจะย่อตัวในช่วงของวันศุกร์เนี่ยเหลือเพียงบาทละ 51,150 บาทนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาทีนี้มาดูในส่วนของราคาเรียลไทม์ของทองคำกันหน่อยนะครับล่าสุดของทองแท่งเนี่ยนะครับตอนนี้เองเนี่ยณเวลาบ่าย 3:25 นะครับราคาทองคำแท่งเนี่ยนะครับในโซนของฝั่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทนะครับตอนนี้ขายออกราวๆประมาณ 51,164 ครับคือราคาเรียลไทม์ของออสริสในส่วนของราคาสมาคมตอนนี้ขายนะครับ 51,200 บาทนะครับในส่วนของ Gold Spot เองก็อยู่ที่ระดับประมาณ 3,344 ดอลนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองคำล่าสุดครับในช่วงของวันศุกร์ที่ 4 นะครับเดือน 7 ปี 2568 ครับลุยกันต่อครับกับข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับแน่นอนนะครับปีนี้นะครับผ่านไปครึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับ performance ของทองคำเนี่ยดีเอามากๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบัน year to date สร้างผลตอบแทนราวๆประมาณ 25% แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแท่งหรือทองโลกนะครับผมนะทองแท่งนะครับขายออกต่ำสุดของปีนี้เราจะเห็นอยู่ที่ระดับประมาณ 42,550 บาทจุดสูงสุดของปีอยู่ที่ประมาณ 54,800 บาท Gold Spot ต่ำสุดของปีนี้อยู่ที่ประมาณ 2,614 ดอลจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,500 ดอลแน่นอนครับว่านะครับนโยบายนะครับสงครามภาษีของคุณทรัมป์แล้วก็สงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำเติบโตได้ในปี 2025 นี้นะครับทีนี้นะครับอยากจะให้ย้อนดูนะครับในช่วงของราคาทองคำย้อนหลังไป 30 ปีนะครับเราเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับกระโดดจากหลักพันเป็นหลักหมื่นนะครับจากหลักหมื่นตอนนี้นะครับปาไปหลักครึ่งแสนแล้วนะครับผมแล้วสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือช่วง 2-3 ปีมาเนี่ยนะครับราคาทองคำกระโดดทีละหลักหมื่นเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็น performance ที่ น่าประทับใจนะครับสำหรับสินทรัพย์ที่น่าลงทุนนะครับผมอย่างเช่นทองคำนี้เองนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของเป้าทองคำนะครับในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้านะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เองเนี่ยราคาทอง Gold Spot เนี่ยอาจจะมีการย่อลงมาบ้างนะครับอยู่ที่ประมาณ 3,300 3,330 แต่ว่านะครับในส่วนของเหล่าวานิชธนกิจทั่วโลกก็ยังปักเป้านะครับทองคำนะครับในช่วงของ 6-12 เดือนข้างหน้าว่ายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเริ่มจากในส่วนของ Bank of America นะครับปักทองไว้ 4,000 ดอลลาร์นะครับ Goldman Sachs มองทองไว้ที่อีก 4,000 ดอลลาร์ UBS มองอยู่ที่ประมาณ 3,500 นะครับไม่มากไปกว่านี้แล้วล่ะนะครับ 4,000 ดอลลาร์นั่นหมายความว่าอะไรนะครับตอนนี้เนี่ย 4,300 3,300 ดอลลาร์เนาะนะครับราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ 51,000 บาทนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปอีกนะครับผมนะตอนนี้เองเนี่ยนะครับขึ้นไปอีกท้าให้อีกประมาณ700ดอลก็หมายความว่าขึ้นไปอีกประมาณ 7,000 บาทนะครับผมนะก็อาจจะลุ้นที่ราคาทองคำแท่งบ้านเรานะครับอาจจะถูกขายออกนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ 6,000 บาทได้นะครับหากในส่วนของเป้านะครับ 4,000 ดอลมาถึงนั่นเองนะครับท่านั้นเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าภาพรวมนะครับในส่วนของภาพรวมเราวันนี้ธนกิจก็ยังมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับผมเราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของทองแท่งนะครับหากอ้างอิงจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของปีนะครับก็ถือว่า performance ดีเอามากๆนะครับบวกมาแล้วเกือบหมื่นกว่าบาทนะครับทองโลกอีกก็บวกมาแล้วราวๆประมาณ800ดอลลาร์แล้วข่าวทองคำล่ะมีปัจจัยอะไรที่มาเอฟเฟกบ้างแน่นอนครับว่าในส่วนของตัว One Big Beautiful Bill นะครับหรือร่างกฎหมายนะครับปรับลดภาษีและเพิ่มการใช้จ่ายขนาดใหญ่นะครับที่คุณทรัมป์เนี่ยครับออกนโยบายมานะครับผมก็ทำให้ในส่วนของตอนนี้เองนะครับสร้างความกังวลนะครับเกี่ยวกับตัวดอลลาร์นะครับล่าสุดในส่วนของสภาคองเกรสของอเมริกาเตือนว่าร่างกฎหมายดังกล่าวนะครับอาจจะทำให้หนี้ของสาธารณะของอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 3.4 ล้านล้านดอลลาร์จากปัจจุบันซึ่งอยู่ที่ 36.2 ล้านล้านดอลลาร์นะครับเห็นไหมครับว่านโยบายแบบนี้นะครับผมนะก็อาจจะมีข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีอาจจะเป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่นะครับผมแน่นอนนะครับการที่รัฐนะครับเก็บภาษีนะครับได้น้อยลงนะครับผมจะ นิติบุคคลนะครับหรือบุคคลธรรมดาเองนั่นหมายความว่าเขาเก็บเงินได้น้อยลงนะครับในส่วนของตัวเงินเฟ้อก็อาจจะมีเงินเฟ้อที่สูงขึ้นด้วยนะครับนี่ก็คือปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับได้รับปัจจัยหนุนเชิงบวกต่อนั่นเองในระยะนี้นะครับและรวมไปถึงครับในส่วนของตัว Fed dot plot ปีนี้ก็คาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนกันยายนนะครับกับเดือนธันวาคมอย่าง ละ 0.25% นะครับ2ครั้งนะครับภาพแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของดอลลาร์ตอนนี้อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องแม้จะแข็งค่าลงมาบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลเทรนด์ใหญ่ยังเป็นเทรนด์ขาลงของดอลลาร์อยู่นะครับและแน่นอนเห็นไหมครับว่าหนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ของอเมริกาเนี่ยนะครับตอนนี้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเกินกว่า GDP ของอเมริกานะครับผมนะ ถึงกว่า 120% แล้วนะครับหรือใหญ่กว่าเศรษฐกิจของประเทศตัวเองอีกนะครับผมนะตรงนี้เองเนี่ยก็สร้างความกังวลต่อตลาดมากๆล่าสุดเราจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยก็ถูกหั่นเรตติ้งลงเนาะนะครับนักลงทุนลดการถือดอลลาร์ลงนะครับแล้วก็ไปถือทองคำหรือสินทรัพย์อื่นมากขึ้นนะครับนี่ก็คือปัจจัยที่ยังไงยังไงนะครับในอนาคตทองคำเนี่ยก็ยังคงเป็นพระเอกอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง 10% แล้วนะครับผมนะและเป้าปีนี้นะครับหากเฟดลดดอกเบี้ยต่อนะครับเราจะเห็นว่าดอลลาร์มีโอกาสอ่อนต่อลงได้มากๆเลยนะครับเฟด dot plot บอกว่าเขาน่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้ได้อีก2ครั้งปีหน้าได้อีก1ครั้งและปีมะรืนอีก1ครั้งนะเห็นไหมครับว่า cycle เนี่ยนะครับการลดดอกเบี้ยมันยังมีให้เห็นอยู่นะครับผมนะแล้วในที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้เองคุณทรัมป์นะครับก็ กำลังนะครับแต่งตั้งประธานเฟดนะครับผมเป็นเฟดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือว่าประธานเฟดคนใหม่เนี่ยนะครับก็พร้อมเสียบนะครับเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับผมพอคุณเจอโรมพาเวลเนี่ยหมดวาระลงนะครับพอคนของทรัมป์มาแน่นอนคุณทรัมป์สนับสนุนการลดดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับผมนะภาพแบบนี้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าลงไปอีกเยอะเลยนะครับในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้านะครับทองคำอาจจะมีสัญญาณเชิงบวกชัดเจนอีกระลอกหนึ่งได้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเราจะโฟกัสอะไรเป็นสำคัญนะครับแน่นอนนะครับในวันที่ 10 กรกฎาคมช่วงตีหนึ่งจะมีในส่วนของประชุม FOMC นั่นเองหรือประชุมเฟดนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าน่าจะมีการพูดแตะในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับถ้าเขาพูดในเชิงนะครับผมนะ speed ในการลดดอกเบี้ยไวขึ้นแบบนี้ทองนะครับน่าจะได้รับแรงหนุนเชิงบวกนะครับผมนะแต่ถ้าพูดกักรอดูตัวเลขนู่นตัวเลขนี่นะครับแล้วก็ ยังส่งสัญญาณไม่รีบเร่งลดดอกเบี้ยแบบนี้ทองจะลงในระยะสั้นได้นะครับและตัวตัดมาก็คือในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกาในวันที่ 10 กรกฎาคมเช่นกันเวลาทุ่มครึ่งนะครับถัดกลับมาวันที่ 11 กรกฎาคมช่วงตีหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสมาชิก FOMC นี่เองให้มาความคิดเห็นในเรื่องของเศรษฐกิจและทิศทางดอกเบี้ยของอเมริกานั่นเองนะครับทีนี้อยากจะให้ดูในส่วนของ seasonal ทองคำกันบ้างนะครับผมนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับในส่วนของช่วงถ้าเกิดเข้าเดือนกรกฎาคมและของหลายๆปีแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเทรนด์ของทองเนี่ยจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมเลยนะครับดูได้จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับเราเอาข้อมูลของ seasonal ทองคำนะครับนับตั้งแต่ปี 1975 เลยนะครับมาดูเลยสิว่านะครับช่วงมกรานะครับจนถึงธันวานะครับทองมันมีพฤติกรรมการเคลื่อนไหวอย่างไร ซึ่งผลก็ออกมานะครับว่าทองคำในต้นปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วราคาในช่วงของปลายปีเนี่ยนะครับโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะต่ำกว่าราคาทองคำเมื่อต้นปีนั่นเองนะครับส่วนใหญ่มันเป็นเทรนด์แบบนี้หมดนะครับผมนะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับหลายๆปีเนี่ยที่ผมทำวิเคราะห์มาเนี่ยผมจะแนะนำให้ลูกค้าซื้อทองคำตั้งแต่เปิดปีใหม่นะครับเกือบทุกปีเลยนะครับเราเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยขึ้นเกือบทุกครั้งเลยนะครับนะฮะไม่ต้องดูราคาหลับหูหลับตาซื้อนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับซึ่งปีนี้ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยสำหรับทองไทยและทองโลกนะครับผมเพราะว่ามันเป็น seasonal ทองคำมันอยู่แล้วนะครับซึ่งสรุปเลยก็คือนะครับเดือนกรกฎานะครับก็ถือว่าเป็นปีนะครับที่มีการ speed ตัวขึ้นนะครับหลังจากที่มีการย่อตัวในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับเรียกว่า Gold Seasonal ทองคำหรือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นบ่อยนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของภาพรวมนะครับในเดือนกรกฎาคมใน 10 ปีย้อนหลังเนี่ยเราไปดูสถิติมานะครับ7ใน 10 ครั้งนะครับส่วนใหญ่ทองนะครับ sideway up หรือเลือกที่จะขึ้นมากกว่าที่จะลงนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว 10 ปีย้อนหลังนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองคำมีทิศทาง sideway up ตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีนะครับต้นปีถือว่าเป็นจังหวะที่ถูกแล้วสำหรับทองคำนะครับนี่ก็คือข้อมูล 7 ใน 10 ครั้งเช่นกันนะครับผมและที่สำคัญเลยเราเห็นสถิตินะครับในช่วงของคุณทรัมป์รับตำแหน่งในปีแรกปี 2017 กราฟคล้ายกับปีนี้เอามากๆเลยเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยในปี 2017 เนี่ยมีการชะลอตัวในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนก่อนจะฟื้นตัวนะครับอย่างค่อนข้างดีในเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าคุณทรัมป์นะครับผมนะไม่ขยายเส้นตายภาษีเนี่ยรับรองนะครับผมนะราคาทองคำได้ระเบิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันต่อในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้มาดูกันซิว่านะครับคุณทรัมป์นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ลั่นมาแล้วนะครับว่าเขาจะไม่ต่อเส้นตายวันที่ 9 ในการเก็บภาษีนะครับกับประเทศคู่ค้าถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะครับ สงครามการค้าเนี่ยมีประเด็นและสร้างความกังวลต่อตลาดและทองจะไปนะครับผมแต่กลับกันนะครับ คุณทรัมป์นะครับพลิกลิ้นนะครับผมเกิดว่าอยากจะเลื่อนนะครับผมในการขึ้นภาษีนะครับผมนะตรงนี้เองทองก็พร้อมตายเช่นกันนะครับผมนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยในช่วงนี้นะครับในวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับราคาทองคำมีเสี่ยงความผันผวนรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับครึ่งปีหลังนี้นะครับเราก็ยังแนะนำว่าทยอยซื้อเมื่อจังหวะมีการอ่อนตัวนะครับหรือมีการซื้อแบบ DCA นะครับผมนะ Dollar Cost Average ก็คือย่อมาก็ทยอยสะสมไม้หนึ่งสมมุติถ้าเกิดซื้อในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยไม้1ไม้ควรห่างกันราวๆประมาณ 1,000 ถึง 500 บาทเช่นนะครับท่านได้ในราคา 51,000 แล้วใช่ไหมฮะอีกไม้หนึ่งท่านควรจะแบ่งรับนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาหลัก 50,000 49,000 นะครับผมนะซึ่งผมมองว่าปีนี้แหละนะครับค่าเฉลี่ยในการลงเนี่ยนะครับเต็มที่นะครับผมก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 ถึง 3,000 ดอลเนาะนะครับราคาทองไทยเนี่ยนะครับน่าจะเห็นนะครับถ้าอิงจากจุดต่ำสุดที่มีความเป็นไปได้น่าจะอยู่แถวประมาณ 48,000 49,000 50,000 51,000นะครับก็ถือว่าใช้จังหวะนะครับ buy the dip ซื้อเมื่ออ่อนตัวนะครับแบ่งทยอยตามแนวรับนะครับถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะนี่ก็คือนะครับปัจจัยที่เราจะต้องติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าก็คือนะครับดีลการเจรจาการค้ากับทุกประเทศนั่นเองว่าคุณทรัมป์จะเลื่อนนะครับหรือส่งจดหมายนะครับในการเก็บเรียกภาษีนะครับผมตามที่ตนวางแผนเอาไว้นะครับซึ่งตรงนี้เองส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำอย่างแน่นอนนี่ก็คือข่าวสารราคาทองคำล่าสุดครับไปกันต่อนะครับกับมุมทางเทคนิคเลยนะครับราคาทองโลกสัปดาห์นี้นะครับมีจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับประมาณ 3,244 ดอลนะครับและจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,365 ดอลภาพรวมนะครับก็ยังอยู่ในกรอบคู่ขนานขาขึ้นนะครับผมแล้วก็ run trend อยู่ใน super bullish trend นะครับในระยะกลางระยะยาวยังมองเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมแม้ว่าจะมีการชะลอลงมาบ้างแต่ว่าทุกอย่างยังคง sideway นะครับอยู่ในกรอบ sideway up นะครับอยู่ในกรอบระดับ 3,200 นะครับถึง 3,450 ดอลยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมนะครับสำหรับภาพรวมใครที่ต้องการเก็บทองคำนะครับกลางถึงยาวหน่อยนะครับผม1ปีถึง5ปีนะครับผมก็ยังแนะนำว่านะครับราคาทองคำที่ต่ำกว่า 51,000 เนี่ยยังเป็นราคาที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นราคา 50,000 ที่ลงไปให้เราเก็บรอบหนึ่งแล้วนะครับหรือประมาณ 49,500 49,000 ถ้ามีจังหวะลงมานะครับแนะแบ่งทยอยเข้าซื้อนะครับผมเพราะเรายังมองเป้าทองคำเนี่ยนะครับน่าจะกลับไปที่ประมาณ 3,500 นะครับหรืออาจจะเห็น 4,000 ดอลนะครับตามที่เราวางนี้ธนกิจทั่วโลกครับเขาก็ยังวางไว้นะแล้วก็มองว่าเป้าน่าจะถึงอยู่นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่เทรดในระยะสั้นหน่อยนะครับผม Time Frame Day ตอนนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับหลังจากที่กราฟแท่งเทียนเนี่ยเป๋ลงมาหลุดจากเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนะครับเส้นสีเหลืองตรงนี้บริเวณแนวรับประมาณ 3,320 เนี่ยก็ทำให้เขาเสียทรงในระยะหนึ่งนะครับแต่ปรากฏว่านะครับก็ rebound กลับขึ้นมาและยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยดังกล่าวได้ละนะครับถ้าสัปดาห์นี้นะครับยังคงยืนเหนือประมาณ 3320 ได้นะครับผมนะแบบนี้เองอาจจะทำให้เขาเนี่ยเป็น run trend นะครับเป็นชุดเทรนขาขึ้นอีกระลอกหนึ่งได้นะครับในส่วนของโซนแบบนี้นะครับเราก็ยังมองว่ายังมีโอกาสจังหวะในการลุ้นต่อเพราะว่าภาพรวมแล้วเนี่ย Time Frame Day ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับกราฟแท่งเทียนทั้งหมดเนี่ยยังอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นและยังอยู่บนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับตราบใดที่ยังไม่หลุดเส้นดังกล่าวเรายังอยู่ฝั่ง buy นะครับผมสำหรับทองโลกนะครับทีนี้สำหรับภาพรวมระยะสั้นกันหน่อย Time Frame ราย 4 ชั่วโมงตรงนี้มีประเด็นนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า Time Frame ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยยังเคลื่อนไหวใต้กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยเลยนะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถแทงทะลุ 3360 เนี่ยเราจะยังซื้อแบบไม่สบายใจอยู่นะครับผมต้องรอซื้อตอนที่กรณีที่เบรก3360 หรือราคาทองไทยทะลุ 51,350 ในส่วนของฝั่งรับซื้อคืนเท่านั้น แบบนี้จะเปิดทำให้ในส่วนของราคาทองโลกในระยะสั้นเนี่ยเป็นขาขึ้นได้นะครับ เป้าถัดไปเราอาจจะเห็น 3,400 ถึง 3,435 ตรงนั้นเนี่ยอาจจะเห็นประมาณ 51,700 ถึง 52,100 บาทได้นะครับ นี่ก็คือเป้าที่เราอาจจะไปลุ้นกันต่อ และภาวนาให้เขาทะลุ 3360 ไปให้ได้สักทีนะครับ เพื่อรันเทรนขาขึ้นต่อนะครับ แต่กับการหากยังไม่สามารถทะลุแนวต้าน 3360 ไปได้นะครับ ราคาทองคำก็อาจจ่อนะครับ แล้วก็อาจร่วงลงมานะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าในช่วงของระยะสั้นเนี่ยยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ พร้อมที่จะลงอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ก็คือภาพรวมเนาะในส่วนของระยะสั้นที่ยังมองเป็นขาลงนะครับ จะเป็นขาขึ้นต่อไปอีกก็ต่อเมื่อทะลุ 3360 หรือฝั่งรับซื้อทองไทยทะลุ 51,350 ไปแล้วเท่านั้นนะครับ เราถึงจะซื้อสนุกซื้อบายนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องเล่นฝั่งขายไปก่อนนะครับผมจนกว่าจะทะลุ 3360 นี่ก็คือภาพรวมนะครับในระยะสั้น มาดูในส่วนของค่าเงินดอลลาร์กันบ้าง แน่นอนตอนนี้ดอลลาร์ยังไหลเป็นโจ๊กเลยแบบนี้นะครับผมยังสะท้อนว่าเงินดอลลาร์ในระยะสั้นระยะกลางเนี่ยยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับเขาทำรูปแบบขาลงมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ แบบนี้เองเนี่ยทองจะลงเอายากนะครับผมนะนี่ก็คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำลงไปยากมากๆสำหรับเทรนด์กราฟของดอลลาร์ที่ยังคงอยู่ในเทรนขาลงในทิศทางอ่อนค่าอยู่นะครับเงินบาทนะครับก็เป็นปัจจัยที่น่าปวดหัวนิดหนึ่งนะเพราะช่วงนี้เองเนี่ยนะครับราคาทองคำโลกเนี่ยขึ้นมาประมาณ 3350 แล้วแต่ทองไทยเนี่ยนะครับไม่เอื้อเลยนะครับแถมไม่เคลื่อนไหวเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเงินบาทตอนนี้เองนะครับแข็งค่าเอามากๆเลยนะครับผมกดดันราคาทองคำในประเทศยับมากเลยสำหรับใครที่เทรดนะครับในส่วนของทองคำในประเทศต้องรอซื้อในราคาถูกๆเพียงเท่านั้นนะครับนี่ก็คือภาพรวมสัญญาณทางเทคนิคโอเคครับมาสรุปกลยุทธ์การลงทุนทองคำกันหน่อยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของทองโลกนะครับเรามีคีย์แนวต้านนะครับที่เราจะต้องจับตาดูให้ดีนะครับว่า 3365 3360 จะเบรกผ่านไปได้หรือไม่นะครับถ้าเบรกโซนนี้นะครับไปได้เนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสทำให้ภาพรวมระยะสั้นเนี่ย run trend ขาขึ้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับเป้าถัดไปเราอาจจะได้เห็น 3,400 3,450 อีกระลอกหนึ่งได้นะครับแต่กลับกันเนี่ยนะครับหากยังเบรกไม่ผ่านนะครับราคาทองคำเสี่ยงพักฐานลงมาก่อนนะครับอย่างน้อยๆจะกลับมาโซนแนวรับประมาณ 3,330 3,300 3,250 นะครับผมนี่ก็คือในส่วนของกรอบกลยุทธ์การลงทุนเลยที่เรายังบ่งบอกว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับในระยะกลางถึงยาวยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับระยะสั้นเนี่ยเหลือเพียงลุ้นนะครับให้ทะลุ 3360 ไปให้ได้นะครับถ้าตราบใดยังทะลุไปไม่ได้เราจะยังคงเล่นสถานะฝั่ง sell นะครับผมนี่ก็คือกลยุทธ์ทองลงทุนสำหรับทองโลกนะครับทีนี้มาดูในส่วนของทองไทยกันบ้างนะครับทองไทยนะครับก็จะมีเป้าด้านบนนะครับณแนวต้านทองโลก 3360 ตีเป็นคำนวณเป็นค่าเงินบาทแล้วอยู่ที่ประมาณ 51,300 บาท ในส่วนของฝั่งรับซื้อคืนทองคำแท่งนะครับ ถ้าทะลุตรงนี้ไปได้นะครับ ก็จะเปิดโอกาสทำให้นะครับเป้าถัดไปอาจจะเห็น 52,000 ได้นะครับณแนวต้านประมาณ 3,450 ดอลนะครับในส่วนของโซนแนวรับนะก็ใกล้ๆนี่แหละฮะประมาณ 51,000 ถ้าหลุดเนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองคำกลับไปที่แถวๆ 50,000 ต้นๆได้นะครับ เป้าทองคำสัปดาห์หน้าขอให้กรอบกว้างๆหน่อยนะครับ ทั้งฝั่ง buy และฝั่ง sell นะครับ ให้ตีจากราคาปัจจุบันนะครับ ประมาณ 50-100 ดอลเนื่องจากว่านะครับวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับก็จะมีดีลนะครับการเจรจาการค้าของอเมริกานั่นเองว่านะครับเส้นตายนะครับผมนะคุณทรัมป์เองจะเลื่อนให้หรือเปล่านะครับผมนะถ้าเลื่อนให้นะครับราคาทองคำนะครับอาจจะชะลอปรับตัวได้นะครับ ชะลอตัวลดลงนะครับท่ามกลางความกังวลที่ลดลงครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทรัมป์ขีดเส้นตายมานะครับแล้วไม่มีการเลื่อนนะครับแล้วก็พิจารณาการเก็บภาษีทั่วโลกนะครับแบบนี้เองเนี่ยทองคำพร้อมจะไปต่ออย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้ในส่วนของกรอบทองคำ กว้างๆหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวค่าเงินบาทนะครับณสัปดาห์หน้านะครับเงินบาทอาจจะแกว่งไปอีกนะครับราคาอาจจะแตกต่างได้จากที่ราคาที่คำนวณให้ในช่วงของวันศุกร์เนาะนะครับจาก 51,300 อาจจะขยับเป็น 51,000 นะครับผมหรือประมาณ 51,500 หรือเปล่าบวกลบ 100-200 เป็นไปได้หมดนะครับแต่ว่าให้ยึดในส่วนของคีย์นะครับขอสำหรับราคาทองโลกเอาไว้เนาะนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของค่าเงินบาทอีกระลอกหนึ่งนะครับนี่ก็คือในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะครับที่ยังบ่งบอกว่าระยะสั้นนะครับผมก็ฝั่ง sell ยังได้เปรียบตลาดนะครับฝั่ง buy จะกลับมาได้เปรียบก็ต่อเมื่อแทงทะลุ 3360 ไปได้เท่านั้นครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับสำหรับ การกลยุทธ์การลงทุนทองคำสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ขอให้เจ้าตัวเล็กเติบโตอย่างแข็งแรง สดใส เปล่งประกายเหมือนทองคำ ดีไซน์ใหม่ ทองคำแท่งออสสิริส 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัม ถึงครึ่งสลึง เริ่มต้น 1,000 บาท แถมฟรี การ์ดเขียนคำอวยพรสุดน่ารัก ของแถมมีจำนวนจำกัด ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย